เจ้าไม่ประมาณนี้ครับ10
มี10 เจ้า
เจ้าแต่ว่าเขาก็วนๆมา
แล้วที่เขาวางไว้รุดไปเห็นยังไง
ก็เห็นอยู่ในกรอบเนี่ย
วางไว้เจ้าของเขาแนะนำไหม
เขาก็ไม่ได้แนะนำ
แล้วแต่
แต่ดู
เลือกเอา
เลือกเอาครับ
ถามเขาไหมว่าเขาได้มายังไง
ไม่ได้ถามนะครับ แต่เรา
แต่เรารู้สึกได้ว่า
ดู รู้สึกได้แล้วก็เห็นพิมพ์มันจะมี
อืม
เห็นลางๆครับเนี่ยมันพิมพ์เป็นสามเหลี่ยมขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
เห็นโจข้างล่างนี่เป็น
เออหายก็บ่เห็น
ครับ เป็นเทาอ่ะแล้วเป็นสามเหลี่ยมขึ้น
เออ จินตนาการแต่ว่าเหนือ
งามครับ
พ่อปากน้ำนี่องค์ขึ้นข้ออันบ่
ครับ ครับเป็นข้อ
<laughs> แล้วถ้าขึ้นคอนี่จะเป็นสายปากน้ำ
ครับเป็นสายปากน้ำหมดเลยครับ
ทำไมถึงศรัทธาหลวงพ่อวัดปากน้ำ
เพราะผมเคยแต่ก่อนผมไปขับรถ
อืม
แล้วผมเจออุบัติเหตุ
อืมตอนนั้นพบอะไร
ในรถผมแต่ก่อนผมก็ มีคาถาของหลวงปู่ซึ่งอาจารย์ใหญ่ที่บ้านนอกอ่ะ
อืม
คือชื่อคุณครูสุทธิภูมิพยัคฆ์แกเคยมาบวช
สอน อืม
ที่วัดปากน้ำ
แล้วแกกลับไปบ้านเรา
กลับไปบ้านเราแล้วแกไปเป็นครูใหญ่
แล้วแกก็เอาคาถาของหลวงปู่ไปบอก
ใช่ไปบอกว่า
จำได้ไหมวันนี้
จำได้ครับ
ว่าจังไหน
สัมมาอรหัง
ว่า
ก็สัมมาอรหังเนี่ยแหละครับ
ว่าแค่นี้
ครับ
เอาคือสั่น
สั้นๆเนี่ยผมจำเพราะว่าผมคาถาอื่นผม
สัมมาอรหังว่ากี่รอบ
ก็แล้วแต่เราจะชอบ
สัมมาอรหังแค่นี้
สัมมาอรหังแค่นี้ครับเพราะว่า
อันนี้คือคาถาของ
คือคาถาอื่นเนี่ยมันยาวบางทีคาถาไล่ผีไล่อะไรอย่างอื่นยาวผมจำไม่
ยาว เราจำไม่ได้
จะจำไม่ค่อยได้เพราะ
แต่อันนี้คือ
อันนี้รู้สึกว่าชอบว่า
สัมมาอรหังก็จบเลย
ปุ๊บจำได้เลยครับจบเลย
ก็ต้องจำได้อยู่แล้วเพราะสั้นขนาดนี้
ครับสั้นแล้วก็ ผมมาไปขับรถ ปรากฏว่าเจออุบัติเหตุคือก้อนหินมันกลิ้งลงมาจาก
ภูเขา
ภูเขา
ตรงแถวไหน
ที่สระบุรีครับ
โอ้
แล้วพอ ครับ ก้อนใหญ่ๆแต่มันเป็นทรงกลมทรงแบบกลิ้งลงมากลิ้งลงมา
กลิ้งลงมาเลย แล้วกลิ้งลงมาได้ไง
ก็แถบนั้นมันเป็นที่เขาระเบิดหินครับ
แล้วมันไปค้างอยู่วันไหนมันทนไม่ไหวมันก็
ขับไปค้างอยู่ ครับมันกลิ้งลงมาครับ
กลิ้งลงมา เห
นี่แหละ
มือนหินหล่นตามไหลทาง
ครับก็เลยทำให้
อ๋อ
คือ ในรถเราและในที่เราอยู่ไม่มีอะไรเลยนอกจากหลวงปู่
อืม อืม
ครับ
ตั้งแต่วันนั้นมาก็เลยศรัทธาหลวงปู่วัดปากน้ำ
ครับ จากวันนั้นก็ศรัทธาหลวงปู่แล้ว
และเริ่มสะสมยังไง
ก็เริ่มเจอก็เก็บทีละ
มีอะไรบ้างที่ได้มาในนามของวัดปากน้ำหรือได้มาแล้วปล่อยไป
ไม่ได้ปล่อยเลยครับ
ไม่ปล่อยเลย
ครับก็เก็บอย่างเดียวเลย
ไหนแล้วที่ขึ้นคอประจำ
มี
มีอะไรบ้าง มีกับกระเป๋าหน่อยๆนะครับแต่ว่าจกยังไงก็บ่เบิดได้นะ
ส่วนมาก <laughs>
<laughs> จกยังไงก็บ่เบิดมันใส่อย่างนี้
มีแต่หลวงพ่อปากน้ำหมด
โอ้ย
นี่ครับ
โอ
เก็บ้ไว้
เออจริงๆด้วยนะอย่างที่เขาจริงๆรุ่นอะไรบ้างรุ่นหนึ่งรุ่นสอง
ครับ ครับหลวงพ่อปากน้ำหมด มีรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นพิชิตมาร
รุ่นไหนนะที่ว่าจะให้พี่ รุ่นไหนรุ่นนี้
นะครับอันนี้รุ่นพิชิตมาร
เอ้ ยที่ชิ้นมานี่ท่องแท้หรือท่องปลอม
ทองเป็นทองเขาเรียกว่าไมคอนครับ
ไมคอนอ๋อ
ครับรุ่นหนึ่งอันนี้รุ่นหนึ่งอันนี้รุ่นหนึ่งที่โดนมดกินไปหน่อยว่าแมลงกิน
เอาแต่เนื้อดีครับแต่เนื้อ
อันนี้รุ่นสาม
มีรุ่นสามบิดเป็นรูปเป็นร่างหน่อย
ครับอันนี้รุ่นสามครับ
มีรุ่นสามที่เป็นรูปเป็นร่างที่สุด
ครับ
นอกนั้นถือว่า ดูเจ๋งจริง
ครับ
แต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้มาเพื่อปล่อยไป
ครับ
เรามา นี่ก็สวยจริงนะ อ๋อนี่ จะดีเย็ดด้วยนี่
<laughs>
แต่องค์นี้สวยนะแต่ไอ้แท้ไม่แท้ดูไม่ออกรู้แต่ว่าสวยไม่สวย
ครับ มีมือแบบนี้
อันนี้อะไรที่เคลือบไว้นี่ก็มาตั้งแต่นั่นเลย
เป็น ครับเป็นแล็ก บางทีบางคนก็เขากลัวพระจะเสียก็บางทีเขาเชื่อชุบแล็กใหม่ก็มี แต่ถ้าเป็นแล็กเก่าก็จะเป็นแบบเนี้ย แต่ตรงเนี้ยอาจจะแล็กเก่าๆหน่อยแต่ว่าก็เนี่ยฮะ แล็กเก่าหน่อย แต่องค์นี้ข้างหลังก็หลุดหมดแล้ว
อันนี้คือรุ่นไหน
รุ่นหนึ่งเหมือนกันนะ
โอ้นะ
ครับ
สวยนะอันนี้สมบูรณ์นะ
สมบูรณ์แต่ข้างหลังไม่สมบูรณ์ครับข้างหลังหลุดหมดแล้ว
อ๋อ
เพราะโดนน้ำก็
ถ้ามีใครอยากได้
ยังห่วงอยู่ครับ
ยังห่วงอยู่ไม่ปล่อย
ครับ ครับ
ติ๊กปานาจะให้21,000
ก็เดี๋ยวก่อนใจเย็นกัน
21,000มีบ่ล่ะเส้นไว้เส้นไว้ใน
<laughs>
ว่าให้
ยังไม่ให้ครับ
แต่ถ้าให้คือให้ซื้อๆ
ครับอาจจะให้ไปใช้ไปบูชาอะไรเงี้ยครับแบ่งกัน
อ๋อ โอ้นี่คือศรัทธาจริงๆรุทธะไม่ได้พูดเล่น
ครับ ครับ
หาแล้วก็เก็บ
หาแล้วก็เก็บไว้
คือถ้าเป็นพระปากน้ำนี่ไม่ให้ต่อเลย
มี มีอีกเยอะกว่านี้ครับที่เป็น เหรียญพวกอะไรต่างๆแต่ไม่ทันหลวงพ่อหรอกแต่ก็เก็บเป็นรูปภาพ
แต่ก็เก็บเพราะว่าศรัทธา
ครับเป็นรูปภาพอะไรต่างๆของหลวงปู่เก็บไว้หมดเลยครับ
เพราะว่าช่วยท่านช่วยชีวิต
ครับท่านช่วยชีวิตเรา
ในความเชื่อของเรา
ครับตอนนั้นคือเราเจอด้วยตัวเองอะครับมาถึงได้รู้ว่า
ภาษาพระก็เรียกประสบการณ์
ประสบการณ์มีประสบการณ์
เอาขอมาถึงพระเอกวันนี้
ครับวันนี้ที่ได้มา
อันนี้เคยส่องแล้ว
อันนี้เป็นสองแล้วครับสม
สมเด็จ
พิมพ์เส้นได้ครับ
บางขุนพรหม พิมพ์เส้นได้
ครับพิมพ์เส้นได้
อันนี้พูดยากว่าแท้ไม่แท้เพราะพวกเราก็
ครับ เพราะสมเด็จก็จะเสร็จทุกราย
ไม่ทัน <laughs> ทำไมไม่ต้องเราไม่เชี่ยวชาญพอ
ครับตรงนี้เป็น
แต่ถ้าชอบถ้ามีศรัทธาก็ดีหมด
ครับ
อันนี้คือพระเอกของวันนี้
ครับได้มาวันนี้เลยครับ
พระเอกของได้วันนี้
ครับ
หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน
ครับพิมพ์ที่ตา
พิมพ์
ผมก็เลยอยากได้คำว่าเงิน
อ๋อเงินสด
ใช่เพราะตอนนี้ไม่ค่อยมีตังค์
ต้องให้หลวงพ่อเงินขึ้นก่อนนะ
<laughs> ใช่ครับก็เลย
แล้วหลวงพ่อสดตาม
ก็เอามารวมกันก็เลย
ถ้าสดเงินก็จะไม่คล้องจอง
ใช่ครับมันเป็นเงินสด
ต้องเงินสด อันนี้เป็นวิธีคิดของแต่ละคน
ครับเป็น
นะครับ
เหมือนเราแบบ คิดบวกครับ
คิดบวก
คิดบวกก่อนว่า
เป็นเคล็ดอย่างหนึ่งนะ
เป็นเคสอย่างหนึ่งคือ
เงินสด
ครับเงินสด
เงินสดก็เลยได้
หลวงพ่อเงิน
ไปคว้ามาเลย
ครับ
เพราะเงินพิมพ์ชิตา
ครับเป็นที่ได้
คือรูปร่างตอนนี้คือไม่มีร่องรอยเลยนะครับ
ครับ
โล้นทั้งสองด้านเลยด้านหน้าก็โล้น
คือ ใช่ครับ ครับ
ด้านหลังก็โล้น
<laughs> ข้างล่างก็สึกเหมือนกันครับ
ข้างล่างก็สึก
ครับ
แต่ก็รู้สึกว่าแท้
รู้สึกว่าแท้
เพราะอะไรถึงรู้สึกว่าแท้
เพราะรู้สึกโดยเหมือนเรามองดูพระ ก็ไปเปิดดู
อืม
ใน หนังสือเปิดดูใน YouTube ใน Google อะไรต่างๆ
อืม อืม
ก็พยายามดูไล่ดูจากทำเนียบของหลวงพ่อ
แต่ที่หน้าบากเนี่ยเป็นรอยจำแห่งหนึ่งไหม
ครับ ครับก็มีส่วนในให้ดูมันเป็นเก่าอะครับ
มีส่วน อืม
มันผ่าน
ดูเนื้อก็รู้เหรอ
ครับเนื้อก็เก่า
เห็นเขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อเงินนี่แหละที่ดูยาก
ครับคือหลวงพ่อเงินอ่ะถ้าเราไปอ่านประวัติก็คือมีการสร้างมานานแล้วก็
อืม
มีหลวงพ่อที่เป็นลูกศิษย์ก็สร้างมาเหมือนกัน
อืมสร้างในทีมเดียวกันคล้ายๆกัน
ครับคล้ายๆกันมันก็เลยทำให้คือโลหะบางทีเอาจากชนวนเก่า
อืม
มาผสมชนวนใหม่
อืม
ผสมกันผสมไปมาเลยดู คือถ้าคนที่เป็นเขาซื้อกันหลักแพงจริงๆอ่ะ
คือเขาเช่าหาเนี่ยอันนี้อ่านจากตำรานะไม่เคยเห็นตัวจริงเขาเช่ากันเป็นล้านนะ
ครับ ครับเช่าเป็นล้าน
เป็นล้านเลยแพงแพงแบบ
ครับ
ไปเห็นข้อมูลแล้ว
ครับต้องมี3
ตกใจอ่ะ
ล้าน4 ล้านนะครับ
มี 3 ล้าน4 ล้านแต่ทีนี้ที่มีปัญหาคือว่ารูปทรงเนี่ยไม่ว่าแต่ละรุ่นเนี่ย
ครับ
ที่ต่างสีเบิ่งยากขนาดเนี่ยไม่รู้จะไปจำตรงไหนอันนี้ความครูนะครูดูไม่เป็น
ครับ ครับ
แล้วรุ่นก็
คือผมซื้ออันดับแรกซื้อด้วยศรัทธาก่อน
อืม
คือยังดูแต่ว่า
อืม ยังไม่รู้ว่าแท้ไม่แท้
ยังไม่รู้หรอกว่าแท้ไม่แท้แต่ว่าเราดูด้วยความเก่าแล้วก็ดูของเก่าพยายามไปดูพวกโลหะเก่าบ่อยๆอะครับมันก็เลยทำให้เรา
อืม อืม อืมอืมอืม เชื่อมั่น
เชื่อมั่น
ตอนนี้จะเห็นแค่รูปทรงนะ
ครับเห็นแค่รูปทรงดู
ไม่เห็นรูปร่างเลยตอนนี้
ไม่เห็น <laughs> หน้าตาก็ไม่เห็น
<laughs> ไม่เห็นรูปร่างหน้าตาไม่เห็น
แต่ก็เห็นเหมือนสึกรอยสึกของดวงตาอะไรเห็นเล็กๆน้อยๆครับ
อืม อืมอืมอืม แต่ศรัทธาไปแล้ว
แต่ศรัทธาแล้วเหมือนงานศิลปะอะไรประมาณเนี้ยมองเป็นอย่างนั้นมา
อืม เอาพระสมเด็จ
ครับ
พิมพ์ไหนไปแลก
เป็นพิมพ์
ประธาน
ทั่วไปพระประธานทั่วไปครับ
พิมพ์ประธาน
ครับ
ต้องปล่อยต่อ
ครับก็ไป
เฮ้ย <laughs> อุ้ย แน่นอนแล้วมีหลวงพ่อเงินนี่
ครับ
แท้ๆนี่ข้อว่าธรรมดาเนี่ย
ครับ
แต่มันคือจังคือใส่ข้ออีกคือเดียวนะ
<laughs> คืออยู่ครับ
<laughs> มันคือได้นี่นะ
<laughs> ครับ
เนาะ
คือ
ใส่หยังก็คืออยู่ได้นี่
โอ้
มันแท้ทะลุเอาให้สิคือแห้งไปนะ
<laughs>
โอ้ยงามงาม
ครับ ครับ
เอาให้ไปตัดสินใจก่อน
ครับผมซองเมืองครับซองตัวเนื้อครับ
ซองก็ฮู้แต่ว่างามแต่ว่าบ่ฮู้ว่าแท้บ่แท้
ครับ ครับ
ทันบ่ทันนี่เบิ่งบ่ออกเลย
ครับ
แต่ว่าถ้าเรามีศรัทธายังเชื่อเรื่องเดียว
ครับ ครับ
ถ้ามีศรัทธาขลังเสมอ
มีศรัทธาครับ
ส่วนราคาเท่าไหร่ไม่พูดถึงเพราะว่าเราไม่ได้ ซื้อมาปล่อยไป อ่ะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตาของรุทธะ
ครับ
สุระอะไรนะ
รุทนะ
รุทธนะ
มีเรื่องเล่าครับ
โอ้รุทมีเรื่องเล่าวันนี้เล่าเรื่องหลวงพ่อเงิน
<laughs> ครับ
พิมพ์ขี้ตาวัดบางคลาน
ครับผม
ขอให้มีเงินสด
ครับสาธุครับ
หมดแน่นอน
ครับปีใหม่นี้ก็ขออาราธนาบารมีธรรมของหลวงปู่สด หลวงพ่อเงินนะครับ ให้ทุกท่านมีเงินสด ร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน และมีความสุขตลอดปีตลอดไปครับ และฝากทุกท่านช่วยกดติดตามช่อง รุทธนะมีเรื่องเล่าและกด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กำลังใจในการสร้างผลงานต่อไปสร้างงานต่อไป และเจอกันในปีหน้าครับผม